สนับสนุนโดย เอปอน สนับสนุนโดย มิระ Discover Perfection
Men's Toy นะสนับสนุนโดย Artofgolf ครับ วันนี้ท่านผู้ชมเรามารีวิวนะฮะอุปกรณ์ที่เรียกว่านักกอล์ฟ amateur นะครับผมหลายๆคนเนี่ยโอ้โหอยากจะให้มีอุปกรณ์นี้ในถุงเลยนะครับคือ Utility หรือไม้กระเทยนี่แหละฮะไม้กระเทยวันนี้ที่เราจะนำมารีวิวนะฮะเป็นไม้กระเทยของ Ryoma ครับ Utility ของ Ryoma Ryoma เนี่ยผลิตหัวไม้นะครับเรียกว่าหลากหลายนะฮะไม่ว่าจะเป็นหัวไม้หนึ่งนะฮะ Fairway Hybrid แต่วันนี้เนี่ยสิ่งที่ผมจะนำมารีวิวเนี่ยผมว่าจะเป็นสถานการณ์ที่นักกอล์ฟหลายๆคนเนี่ยเคยเจอถ้าเป็นนักกอล์ฟ amateur วันนี้ฮะเราอยู่ที่หลุมพาร์ห้านะครับของสนามกอล์ฟวินเทจกอล์ฟคลับหลุมเจ็ดครับห้าร้อยยี่สิบสี่หลาวันนี้เนี่ยถ้าเกิดเราตีเป็นนักกอล์ฟ amateur เนี่ยบางทีเราตีมาเนี่ยเหลืออยู่สองร้อยเจ็ดสิบหลาโดยประมาณนะฮะตอนนี้เราหมุดสองร้อยห้าสิบเนี่ยอยู่ด้านหลังตอนนี้เราอยู่ที่หมุดสองร้อยเจ็ดสิบหลาถ้าตีเป็นนักกอล์ฟ amateur เนี่ยบางทีเราตีเนี่ยเราจะสู้เนี่ยโอ้โหยังไงเนี่ยไม่ถึงอยู่แล้วถูกไหมฮะเราต้องมีการวางตัวแล้วเราอยากวางตัวไปให้ใกล้ที่สุดนะตอนนี้เนี่ยมันมีไม้ที่เป็นตัวช่วยแล้วกันก็คือ Utility หรือไม้กระเทยเนี่ย Utility เนี่ยทำขึ้นมาเพื่อทดแทนเหล็กยาวนะฮะหลักการของเขาคือทดแทนเหล็กยาวคือเหล็กยาวเนี่ยนักกอล์ฟ amateur หลายๆคนเนี่ยที่ speed ไม่สูงเนี่ยจะตีเหล็กยาวไม่ได้ระยะซึ่ง Utility เนี่ยจะเป็นออกแบบมาเพื่อแทนเหล็กยาวเลยตัวนี้นะฮะก็คือใครที่มีปัญหาตีเหล็กยาวไม่ได้ตั้งแต่เหล็กห้าเหล็กสี่เหล็กสามเนี่ยหันมาใช้ Utility กันเยอะนะครับและหลายๆคนที่มีปัญหาว่าตี Fairway Wood ลำบากบางทีเนี่ยตี Fairway สามลำบากห้าลำบากหรือเจ็ดลำบากเดี๋ยวนี้ Utility ก็เป็นหนึ่งในทางเลือกนั้นเพราะว่า Utility เนี่ยมีหลาย loft นะครับตั้งแต่เริ่มสตาร์ทที่ loft สิบเจ็ดถึง loft ยี่สิบเจ็ดเลยทีเดียวก็ขึ้นอยู่ว่าท่านอยากจะใช้ระยะไหนซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวให้ดูแล้วกันวันนี้ที่สิ่งที่ผมมารีวิวเนี่ยก็คือจะเป็น Utility สาม หรือ ยี่สิบเอ็ด องศาของทาง Ryoma ตัวนี้ผมต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ก่อนว่า Utility เนี่ยเป็นของ Ryoma เนี่ยเป็นอะไรที่ตีง่ายนะฮะออกแบบมาเพื่อให้ตีง่ายและเหมาะกับนักกอล์ฟ amateur มากๆวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเล่นในระยะที่ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบดูแล้วกันแล้วสุดท้ายเนี่ยเราจะเหลือระยะเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราลองไปตีดูเลย โอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูแล้วกันนะว่าผลงานนะฮะเป็นยังไงบ้างสำหรับ Utility Ryoma นะเราตีไปสามลูกเนี่ยผมว่าหลายๆคนเนี่ยถ้าเกิดเป็นนักกอล์ฟ major เนี่ยอยากจะได้ระยะที่เหลือในการ approach ช็อตที่สามในพาร์ห้าเนี่ยให้ระยะเหลือน้อยลงซึ่งอันนี้เนี่ยผมว่าตอบโจทย์เลยเดี๋ยวเราลองไปดูกันแล้วกันว่าระยะที่เหลือเนี่ยเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวสรุปค่านิดนึงฮะตัวนี้ ยู สาม เนี่ยจริงๆ ยู สาม เนี่ยจะแทนประมาณเหล็กสี่นะฮะอันนี้เนี่ยผมตีไปเนี่ยระยะเนี่ยได้ประมาณสองร้อยหลานะฮะเดี๋ยวเราลองไปดูลูกจริงกันแล้วกันว่าสุดท้ายเนี่ยเราเหลือระยะในการขึ้นกรีนอีกกี่หลาสำหรับตัว Utility ของ Ryoma ครับ โอเคครับท่านผู้ชมหลังจากตีไปสามลูกเนี่ยลูกก็นะฮะอยู่ในระยะใกล้ๆกันแต่ทิศทางเนี่ยอาจจะห่างกันนิดนึงครับก็คือผมจะสรุปอย่างนี้ว่าการที่ใช้ Utility ตีออกมาเนี่ยจากระยะที่เราเรียกว่าเราไม่มีโอกาสตีถึงอยู่แล้วนะฮะสองร้อยเจ็ดสิบหลาเนี่ยทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นช็อตที่สามเนี่ยในระยะที่เรียกว่าง่ายลงตรงนี้เนี่ยเหลือถึงธงเนี่ยผมว่าต่ำกว่าหกสิบหลานะซึ่งตรงนี้เนี่ยมีโอกาสนะฮะที่จะได้พัตเบอร์ดี้นะหรือเต็มที่เนี่ยถ้าเกิดเราตีไป on เนี่ยยังไงเนี่ยพาอยู่ในมือแน่นอนยังไงท่านผู้ชมนะฮะถ้าเกิดเป็นนักกอล์ฟ amateur ยังไงอยากให้มี Utility ไว้ในถุงแล้วกันนะฮะน่าจะทำให้เกมกอล์ฟของท่านสนุกขึ้นนะฮะและสกอร์ของท่านจะลดลงด้วยที่สำคัญเลยนะยังไงนะสามารถเข้ามา fitting นะฮะตัว Utility นะฮะได้ที่ Artofgolf Fitting Studio ครับเราเปิดให้บริการทุกวันนะฮะตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าถึงทุ่มครึ่งนะฮะเรามี fitter ครับเรามีก้านให้ลองนะฮะยังไงเข้ามาลองได้เลยยังไงฝากด้วยครับว่า Utility ของ Ryoma เนี่ยเป็นอะไรที่ตีง่ายมากๆอยากให้เข้ามาลองครับผมยังไงวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตไปลองตีดูก่อนนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยจะมีลูกไหนได้เบอร์ดี้หรือเปล่าโอเคครับท่านผู้ชมวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
どいてくんねえか。
まっすぐ行くって決めたんで。ぶれないぜ。Ryoma ゴルフ。ぶれないぜ。Ryoma ゴルフ。